มาแล้วเหรอคะ คุณป้าคนไข้ที่ชื่อขวัญพร ถามหาพอดีเลยว่าวันนี้มาหรือยัง
ผมเหรอครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้จักใครในวอร์ดนี้เลยนะครับ อ๋อแต่ว่านี่ พวกผมได้ของว่างมาจากงานวันเกิดครับ ก็เลยมีเพียบเลยเอามาแจกคนในวอร์ดนี้ครับ
แหม มาทุกวันทักกันทุกวันทำเป็นจำไม่ได้
งั้นไปหาคนไข้ที่พี่พยาบาลเขาบอกกัน
ทางนี้ค่ะ
ได้ครับ
มาแล้วค่ะ น้องมาแล้ว วันนี้หอบขนมมาฝากด้วยค่ะ
แม่ครับ อาการเป็นไงบ้างวันนี้โอเคไหม
ก็ดีลูก
ลุกก่อนไหม โอ้โหวันนี้ไม่กินน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวเทให้นะ
ขอโทษนะครับ คุณอาเขาป่วยเป็นอะไรนะครับ
โรคหัวใจค่ะ แกรอน้องคนนี้ทุกวันแหละ น้องมาก็แบบเอาใจ เรียกคุณแม่งานนี้ พอดีแกเคยมีลูกชายนะคะ แต่เสียแล้วเป็นมะเร็ง พี่ขอตัวก่อนนะคะ
กินอะไรยังเนี่ยวันนี้
กินเป็นนิดเดียวเองลูก
พยาบาลเช็ดตัวให้หรือยังครับ
ยังเลย
งั้นมาเดี๋ยวผมเช็ดให้นะ มานะครับ
วันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงมั่ง
สบายดีครับแม่ที่โรงเรียนเรียนดีเลยครับ
สรุปบอมเบย์โดนผีเด็กคนนั้นเข้าสิงใช่ปะ
ใช่ เด็กคงห่วงแม่มากเลย และไม่รู้ว่าจะใช้บอมเบย์ไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย
แล้วถ้าเราไม่ได้ห้ามเด็กคนนั้นอะมันจะเป็นยังไงอะ
เพื่อนของเจ้าก็จะไปอยู่อีกโลกหนึ่งไง ในที่สุดได้เป็นวงดนตรีผีสิงเลยที่นี่ สมาชิกตายไปแล้วสอง